นมัตถุ รัตนตยัตตะ ขอความนอบน้อมแด่องค์พระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอถวายความเคารพนอบนบต่อครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ พระเถรานุเถระทุกรูปทุกองค์ ทีฆายุโกโหตุมหาราชา ขอถวายพระพร ให้พระองค์ทรงหายจากอาการพระประชวร โดยเร็วพลัน ขอความงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงบังเกิดมีกับญาติโยมท่านสาธุชน พุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย ขอต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการแสงทองส่องธรรมในยามเช้า สืบสานปณิธานธรรมท่านพระอาจารย์สาระภิกขุมอบหมายให้อาตมาภาพคณะศิษยาสานุศิษย์ จันทโชโตภิกขุ สดจาก watpakdong ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ตี 5 ถึงตี 5:30 ทอ 01 มีนบุรี 945 กิโลเฮิรตซ์ตรงนี้เป็นประจำทุกวัน สำหรับวันนี้ พบกับท่านทั้งหลาย เป็นอีกเช้าหนึ่งที่เรา ตื่นดึกลุกเช้ามาแล้วได้สดับรับฟังธรรมหรือฟังมาต่อเนื่องก็ตามที อาตมาภาพ ได้น้อมนำเอาพระธรรมคำสอนของพระศาสดา การประพฤติและปฏิบัติตามหลักของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มาปรารภต่อท่านทั้งหลาย เป็นประจำทุกวัน ที่ขาดไม่ได้เลยขออนุโมทนาบุญกับคุณ แม่ติ๋ม สุปราณี มหาอุบาสิกาวัดมเหยง ได้มอบหมายถวายปัจจัย 10,000 บาท สำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ ท่านทั้งหลาย ที่ ได้ร่วมอนุโมทนา ตามกุศลเจตนาศรัทธาที่ปรารภไว้โยม เชื้อเชิญท่านด้วยในคราวเดียวกัน 10 ถึง 21 มีนา 58 โยม ชมรมอยุธยาตรา ของคุณโยมแม่ติ๋มมหาอุบาสิกาวัดมเหยง เรียนเชิญคณะศิษยาสานุศิษย์ ที่เคยร่วมประพฤติและปฏิบัติธรรม ร่วมเดินทางกราบสังเวชนียสถานทั้งสี่เมื่อวานมีหลายท่านได้สนใจ ที่จะร่วมเดินทางอธิษฐานจิตโยมอยู่ดอนเมืองก็ดีอยู่ที่ไหนใกล้ๆอาตมาภาพร่วมเดินทางไป กับคณะครั้งนี้ด้วย ท่านพระอาจารย์สาระ รอช่วย และนำทางเรา สู่สังเวชนียสถานทั้งสี่ที่ประเทศอินเดียอยู่แล้วโยม ฉะนั้น ทั้งหลายไม่ต้องกังวลว่าไปคนเดียวจะหาเพื่อนที่ไหน ไม่รู้จะอยู่กับใคร การประพฤติและปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นต้อง มีผู้ใดใครไปด้วยได้โยม ถ้าชวนได้ก็ดีโยม บางคนก็เป็นห่วงเป็นใยอยากจะชักชวน อยากจะให้ไปสัมผัสกับ อัศจรรย์แห่งบรรยากาศอัศจรรย์แห่ง สถานที่ ชักชวนเพื่อนให้ด้วยเป็นกำลังโยม สาธุอนุโมทนาบุญที่บอกต่อบอกกล่าว เคยไปแล้วแต่ตอนนี้ 70 80 90 แล้วไม่ไหว อยากจะให้คนอื่นที่ยังไม่ได้เคยสัมผัสบรรยากาศตรงนี้อยากได้ให้ไปด้วยก็เรียนเชิญโยม 10 ถึง 21 มีนา 58 เนาะ สถานที่ ทั้งหมดครบสังเวย หลักแล้ว และที่สำคัญ ย่อยๆอย่างหลวงพ่อพุทธเมตตา ได้มีโอกาสไป กราบไหว้ แต่ที่ไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับเราท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสเดินทางไปแล้ว เป็นกัลยาณธรรมประพฤติและปฏิบัติไปพร้อมกัน ล้วนแต่เป็นญาติ ที่เคยสั่งสมบ่มบุญไว้ในปางชาติปางก่อนก็ตาม หรือปัจจุบันนี้ก็ดีโยม ที่ไม่ได้ไปก็ ไว้โอกาสหน้าเนาะ ก็เหลือที่อยู่ ทั้งหมดมัน 70 ที่โยม ตอนนี้เหลือก็จำนวนจำกัดแล้วไม่ถึงแล้ว สัก 20-30 ที่เองโยม ฉะนั้นเวลาก็จำกัดสถานที่ก็เริ่มจำกัด แสดงว่าเราก็ต้องรีบตัดสินใจเนาะ รีบด่วนชวนท่านเดินทางไปบำเพ็ญคุณงามความดีกับ คุณแม่ติ๋ม สุปราณีมหาอุบาสิกาวัดมเหยง อาตมาภาพร่วมเดินทางด้วยโยมไปสัมผัสการประพฤติและปฏิบัติ ตัวเป็นๆได้เห็นการประพฤติและปฏิบัติไปพร้อมกัน ไปสั่งสมบุญกันนะโยมนะ นั่นคือการบำเพ็ญบารมี ที่เตรียมโครงการไว้โยมนะ คิดว่าใกล้จะเต็มแล้วใกล้จะครบ สถานที่ก็จำกัด 089 912 1838 089 745 5249 089 745 5249 โยม ขออนุโมทนาคุณโยมนรมน ผู้ที่สนใจในบุญได้สดับรับฟังธรรมมา แล้วเกิดจิตเลื่อมใสไม่ใจศรัทธาโทรมาปวารณาไว้ โยมนฤมลแก้วไสเทียมโยม ปวารณาไว้เมื่อวานอาตมาภาพรับทราบในกองบุญเนาะ ห่วงใยเพราะ ยังขาดอยู่หลายอย่าง แต่แนวทางที่เราจะต้องดำเนินก็คือการประพฤติและปฏิบัติไม่ให้ติดขัดเลยแม้แต่ละวันแต่ละเช้า ส่วนในเรื่องของวัตถุก็เป็นไป ส่วนในเรื่องของจิตใจเราต้องกระทำบำเพ็ญให้เห็นเป็นปัจจุบัน คนที่รอแสงสว่าง เพื่อที่จะบาน ในวันนี้ในเช้านี้ ไม่ห่วงใย กับผู้ที่มีสติปัญญาแล้ว บ่มอินทรีย์แก่กล้าแล้ว ที่ห่วงใยก็คือกลางน้ำแล้วก็เสมอน้ำ นี่สองส่วนสามส่วนนี้ชวนให้ ต้องเปิดใจกว้างมองใจเป็น เยือกเย็นสงบ เพราะเราต้องพบกับคนสี่จำพวกด้วยกันนี่ จำพวกหนึ่งก็ พูดไม่ฟังยังไม่หยุดฉุดไม่อยู่กูไม่กลับ ก็เป็นอาหารเต่าอาหารปลา จำพวกที่สองก็ พ้นออกมาจากโคลนตมหน่อย ก็แสดงว่า พูดให้ฟังทำให้ดูอยู่ให้เห็น แล้วก็เค้นเน้นให้ด้วยการประพฤติและปฏิบัติให้อาบด้วยศีล อบด้วยสมาธิและฝึกด้วยปัญญา ให้สามคำรบให้ครบ นี่จำพวกที่สองจำพวกที่สามก็คือกลางน้ำนี่ พูดให้ฟังทำให้ดูก็ ถือว่ามีแสงสว่างอยู่ในองค์ในตนมีสติปัญญาเพียงพอประกอบทั้งปัญญาและการประพฤติและปฏิบัติพร้อม ไม่ห่วงใย เสมอน้ำก็ดีก็ ไม่ค่อยลังเลสงสัยเท่าไหร่ ตัดแล้วซึ่งนิวรธรรมตัดแล้วซึ่งอคติตัดแล้วซึ่งความฟุ้งซ่านตัดแล้วซึ่ง ความสิ้นลงงงงวย สงสัยทั้งหลายตัดไป ผู้ที่จะรอในวันพรุ่งนี้ ก็ถือว่าเพียงแค่ กำลังมีอินทรีย์พอ ต่อด้วยปัญญานิด เพียงแค่ไฟจุดติดที่มีเชื้อมีไส้อยู่แล้วก็สว่างจ้าทันที เพราะเรารู้ดีว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดมานี่ก็มี 3-4 จำพวกนี้ ดังนั้นญาติโยมที่ ห่วงใยสงสัย แล้วก็ที่สำคัญ เราได้มีโอกาสประพฤติและปฏิบัติกันในทุกๆเช้าโยมเป็นบุญกุศลร่วมชาติกัน อยากจะเสริมเพิ่มเติมตอนต้นสักนิดเพื่อให้ได้บุญกุศลโยมได้ปรารภหน่อยบางทีลืมเวลาน้อยจำกัดโยม เพราะ500ตารางเมตร ที่บอกกล่าวคือหนทาง ครั้งสุดท้ายของมนุษย์ทั้งหลาย ที่จะสู่เชิงตะกอนนี่500ตารางเมตรโยม มีไวเมตรมีเหล็กมีปูนมีแบบ เท ถ้าหากว่าเป็นคิวก็ ใช้32คิว ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสัก30คิวได้โยม30คิว29คิว คิวละ 1,689 บาท ถ้าคิดเป็นตารางเมตร500ตารางเมตรก็ บิณฑบาตตารางเมตรละ200บาทเนาะ ใครจะเทพื้น ให้เป็นถนนหนทางสร้างทางสวรรค์ในปัจจุบันชาตินี้ ที่ให้เกิดความหล่อหลอมสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียว เหนียวแน่นมั่นคงก็ตรงที่มีทราย มีปูนมีหิน มีน้ำผสมกันลงไป กลายเป็น อิฐหินดินปูนทรายมาผสมกัน กลายเป็นถนนอเนกประสงค์กลายเป็นถนนคนเดินกลายเป็นหนทางสู่สวงสวรรค์กลายเป็นหนทาง ที่เราจะเดินทางไปสู่ธรรมได้ ในโลกมนุษย์นี่เห็นทันตาโยม อันนี้ก็เลยเจริญพรแจ้งโยมไม่นิดเพราะเวลาใกล้จะหมด โยมเป็นรายการสดเนาะเจริญพร
ขอทำปูนด้วยคิวหนึ่งเจ้าค่ะ
เอาหนึ่งคิวเนาะสาธุคุณโยม
อาจารย์ชื่อคุณโยมพานีศรีโสภาเจริญรัตน์ค่ะ
คุณโยมพานี
เนาะพอสำเภานอนเนนพานีค่ะ
ศรี อ๋อพานีศรีเจริญรัตน์เนาะ
ศรีโสภาค่ะ
ศรีโสภา
เจริญรัตน์ค่ะ
เจริญรัตน์รัตนะนะเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อสาธุหนึ่งคิวนะ
หนึ่งคิวเท่าไหร่เจ้าคะ
หนึ่งคิว1,689 บาทโยม
แล้วเดี๋ยวถ้าโยมจะโอนไป2,000แล้ว
ก็
ได้ไหมคะ
ได้เลยสาธุอนุโมทนาต่อบุญเติมเสริมบุญเพิ่มยอดเนาะสาธุ
ไอ้เบอร์บัญชีเจ้าค่ะ
เปิดบัญชีของธนาคารกสิกรหรือกรุงไทยที่โยมใช้บ่อย
ไอ้กสิกรเจ้าค่ะ
198
1 9 8
226
2 2 6
0120
0 1 2 0
ธนาคาร
เจ้าค่ะ
กสิกรไทย
กสิกรนะคะ
สาขาเดิมบาง
กสิกร เดิมบางนะคะเคยโอนไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ไม่รู้จดไว้ไหน
อ๋อ งั้นก็เอาตามเดิมตรงนี้เลขที่เรียบร้อยเนาะ
เดี๋ยวกันค่ะเดี๋ยวหาไม่เจอนี่
ตอนนี้จดได้แล้วเนาะ
เดิมบางนางบวชนะคะ
จ้าธนาคารกสิกรเดิมบาง
เจ้าค่ะเจ้าค่ะแค่นี้ก็ถึงใช่ไหมเจ้าค่ะ
จ้าถึงเลยเอาเลขที่
เจ้าค่ะพระอาจารย์สาระใช่ไหมเจ้าค่ะหรือ
ก็คณะศิษยานุศิษย์พระอาจารย์สาระจะเดินทางไปหาท่านวันที่10ถึง21มีนา58นี้จ้า
อ๋อแล้วโอนเบอร์นี้ชื่ออะไรเจ้าค่ะ
ชื่อพระครูสุนทรจันทโรภาส
อ๋อมีแล้วเจ้าค่ะงั้นมีแล้วเจ้าค่ะ
จ้าสาธุอนุโมทนาเนาะ
จ้ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
สาธุอนุโมทนาบุญจ้าสาธุ
จ้ะเจ้าค่ะเดี๋ยวโอนให้ 2,000 นะเจ้าค่ะ
สาธุจ้าอนุโมทนาสาธุก็อย่าลืมธรรมเนียมโยมโอนปัจจัยแล้วก็โทรมายืนยัน
จ้ะจ้ะ
แจ้งสักนิด เพื่อได้จารึกบันทึกไว้เป็นศรัทธาของท่านในประเภทของการสร้างถนน หนทางสู่สวงสวรรค์เนาะ ให้หล่อหลอมสมัครสมานสามัคคีแปลบุญนี้เป็นสภาพเป็นปัจจุบัน ให้ครอบครัวสมัครสมานสามัคคีลูกเต้าเหล่าหลานทั้งหลายก็ดี ก็เป็นบุญโยมก็ตอนนี้โยมจองไป1คิวเนาะ มีตั้งใจศรัทธาโอนมา 2,000 เลย ก็ตามกำลังโยม แท้จริงแล้วการที่เราประพฤติและปฏิบัติมีทั้งบุญหยาบและบุญละเอียด บุญที่เราสั่งสมไว้ในโยมบางเรื่องบางอย่างก็อยากจะปรารภบอกกล่าวว่าบางครั้ง มีปลาก็อาจจะเสียดายเกลือนะ มีงานก็จะทำงานก็เสียดายทุน จะทำบุญก็เสียดายปัจจัยเสียดายศรัทธามันก็คงไม่เหมาะสมกัน แต่ที่โยมพิจารณาอนุโมทนามาตามกำลังนี่ก็เหมาะสม ตามสมควรไม่เบียดบังอย่าให้เกินกำลังโยมนะให้พอดีพอดีพอเหมาะ แต่บางคนเมื่อวานนิยมก็ปรารภให้ฟังว่า เงิน 4-5 พันหรือเงินหมื่นนี้บางทีก็ยังน้อยนิดเพราะเคยใช้อย่างอื่นมาเยอะโยม หมดอย่างอื่นมาก็มากเนาะ แต่บางอย่างก็อยากจะปรารภไปเป็นข้อคิดบางทีโยมก็ใจบุญ ใจบุญเวลาไป สถานที่จับจ่ายใช้สอยนี่ก็หยิบก็แบงค์ไม่ใช่น้อยโยม ในห้างต่างๆใหญ่ๆทั้งหลายเนาะหยิบแบงค์ พันแบงค์ร้อยกันทั้งนั้น แต่พอมาที่จะทำบุญบ้างก็บางทีก็แบงค์เขียวๆก็มีโยม นี่ในเรื่องของธรรมะเป็นปัจจุบันไปบูรณาการไปโยมอนุโมทนาบุญเนาะบางคน ที่ยังติดค้างเก่าในเรื่องของฝากข่าวตรงนี้นิด สองท่านโยมใบอนุโมทนายืนยันศรัทธามาอีกครั้งโยม ยืนยันศรัทธามาอีกครั้งเนาะก็เป็นธรรมะไปโยมยังไม่ลืมเลือนแต่ทุกอย่างก็ธรรมะจัดสรรเป็นไปอย่างนี้ เพราะเรารู้ก็รู้ดีว่า ในทางพระพุทธศาสนา คำสั่งสอนขององค์พระศาสดาจำเป็นอย่างยิ่งที่เราที่เป็นผู้ครองเรือนเนี่ย จำเป็นจะต้องขวนขวายหาทรัพย์สมบัติ เพราะจะต้องเป็นผู้ที่สั่งสมสมบัติเข้าของเงินทองไว้ แต่ถ้าหากว่าไม่ทำบุญจุนเจือช่วยเหลือเกื้อกูลบ้างก็จะกลายเป็น คนมีความโลภเป็นคนเห็นแก่ตัว คนตระหนี่ทีเหนียวแน่นห่วงทรัพย์สมบัติ ก็พ้นทุกข์ไม่ได้ถ้าจิตใจไม่ หวงแหนสมบัติ แต่รู้จักแบ่งสรรปันบุญจับจ่ายใช้สอยที่เป็นประโยชน์ไม่เป็นโทษกับตัวเองและผู้อื่นสมบัตินั่นแหละจะกลายเป็น อริยทรัพย์อยู่ในจิตของตนในโลกนี้ เพราะเราหนีโลกนี้ไม่ได้โยม ขออนุญาตนิดหนึ่งโยมเนาะ ครอบครัวของท่านพันโท เจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุ
ดิฉันมณีวรรณเรืองศักดิ์นะคะ
โยมมลิวรรณเรืองศักดิ์เนาะ
เจ้าค่ะ ขอ อยาก ทำ ที่เรียกปูนค่ะ
เทปูนสักคิว
เอา2 คิวเจ้าค่ะ
สาธุ
ทำด้วยวันเกิดนะคะวันเกิด14นี่ค่ะ
อ๋อที่จะถึงนี่นะคล้ายวันเกิดเนาะ
เจ้าค่ะ
ขอให้เกิดดวงตาเห็นธรรมให้เกิดสุขเลิศล้ำแก่ครอบครัว และลูกหลานทั้งหลายนะให้เจริญในหน้าที่การงานเนาะ
สาธุ สาธุเจ้าค่ะ
แฮ พูดภาษาใหม่แล้วก็บอก Happy Birth นะ Happy Birth ทำอยู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะเดี๋ยวุส่งไปนะคะ
สาธ สาธุสาธุอนุโมทนาพอใจโยม Happy Birthday วันเกิดในวันคล้าย วันล้ออายุโยม แต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งใกล้ๆตรงนี้เลยโยมวันเกิดของเราเนี่ย เป็นวันเกิดขึ้นแห่งธรรมแห่งบุญนี่ก็น่าอนุโมทนาปุญ2 คิวเนาะโยมเนาะสาธุนะ ให้หล่อหลอมสมัครสมานสามัคคีกิจการหน้าที่เจริญ พอใจโยม ดูเวลาเหลืออีก 2-3 นาทีเองโยม ก็เป็นไปตามธรรมแล้วโยม 089 912 1838 089 745 5249 ถ้าเป็นตารางเมตรก็ตารางเมตรละ200 บาทโยมจำนวน500ตารางเมตรถ้าเป็นคิวก็ ตะกี้สักครู่โยมได้มาปรณาไว้2คิวเลยกลายเป็น3คิวเนาะ3คิวลบด้วย3ลบด้วย30ก็เหลือ27เนาะ ตัวเลขกลมๆเท่าที่ปรารภได้ตอนนี้โยม นี่ก็น่าอนุโมทนาปรารภมาโยมตามที่บางทีโยมได้ ปรารภในเรื่องของโทรศัพท์ที่โยมสดับรับฟังธรรมในยามเช้า บอกเร็วเพราะ พระคุณแม่คุณทั้งหลายที่สดับรับฟังจดไม่ทันใช้เวลาเป็นอาทิตย์กว่าจะลิขิตขีดเขียนได้ครบโยม ก็ค่อยๆใช้ความเพียรพยายาม ตามฐานะ อัตภาพของตนของตน บุญกุศลที่จะเกิดขึ้นเนาะ ก็ประจวบเหมาะกัน อาตมาภาพรับทราบโยมเนาะ เจ้าภาพทั้งหลายในเรื่องของปูนเป็นคิวนี่แหละ พอมีกำลัง คนเดียวไม่ไหว ก็ชักชวนกันหลายคน เมื่อวานโยมก็เป็นห่วงเป็นใย อยากจะทำบุญมาสักหน่อยก็ต่อตายก็เกี่ยวเพื่อนสนิทมิตรสหายมา ที่สำคัญญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านที่เปิดเครื่องรับฟังตอนนี้ อาตมาภาพสดจาก watpakdong ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี วันพรุ่งนี้ 13 14 15 นี้ติดประชุมโยม บางทีไม่สะดวกเนาะ บางครั้งบางทีในเรื่องของการศึกษาด้วย และก็การค้างแรมฝึกปฏิบัติด้วยใน 3 วัน และการปฏิบัติธรรมประจำปีโยมเตรียมการไว้ให้นิดโยมนะ วันที่ 13 14 เป็นต้นไป 10 วันโยม การประพฤติและปฏิบัติธรรมเดือนธันวา 10 วันปฏิบัติธรรมประจำปี แต่ก็ไปเก็บอารมณ์ก่อน 3 วันนี้โยม 13 ถึง 15 นี้ แต่เก็บอารมณ์ข่มบ่มอินทรีย์เพิ่มเติมเสริมนิดก่อนที่จะสู่สนามใหญ่โยม ยังไงหากว่าเป็นเทปหรือออกไม่สะดวกก็เรียนเจริญพรแจ้งให้โยมได้รับทราบตามนี้เป็นไปตามธรรม ถ้าเป็นไปได้ก็จะสดแหละโยมเนาะ ในอนุโมทนาเจ้าภาพโยมเนาะ 089 912 1838 089 745 5249 อนุโมทนาใบบุญทุกกองบุญ ที่สำคัญฝากบุญไว้ในเรื่องของบุญของบิดามารดา เมื่อวานนี้ฝากบุญตอนท้ายบุญของมารดา วันนี้ฝากบุญให้กับพ่อหน่อยโยม สองมือกร้าน ต่างดำทำงานหนัก ได้หยุดพักยามนอนตอนหลับฝัน ทั้งตากฝนทนหนาวร้อนสารพัน ไม่หวาดหวั่นงานหนักสักเพียงใด เส้นเอ็นผุดทั่วพาย ทั่วกายไม่ไหวหวั่น พ่อฝ่าฟันงานหนักน่าสงสาร เพื่อลูกรักเติบใหญ่ได้สำราญ เสริมรากฐานอนาคต สู้หมดใจโยม ขออำพาลาจากโยมญาติท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ขอให้ท่านทั้งหลายรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จงทุกคนทุกท่านทุกครอบครัว ขออำนวยพร